พอได้มาปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบความแข็งแรงให้ดูด้วยนะครับแบบนี้นะครับ เพิ่งได้สายไฟมาใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวมาแกะให้ดูสดๆเลยนะครับอันนี้เพิ่งได้รับมาเมื่อกี้เลยนะ นี่นะครับผมสายไฟของเรานั่นเองรุ่นที่เราสั่งมานะครับเป็นปลั๊กพ่วงแบบ4ทางนะสามารถเสียบได้ทั้งหมด4หัวเลยนะครับเป็นแบบ2ขานะแล้วก็3ขาก็เสียบได้นะอันนี้หัวปลั๊กไฟเป็นแบบนี้นะครับผมสายไฟนะครับเป็นแบบ VCT 2x1 square min นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองคลี่ให้ดูนะครับสายปลั๊กพ่วงที่ผมสั่งมานะครับมีความยาวอยู่ที่15 เมตรนะครับซึ่งเขามีให้เลือกหลายความยาวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองคลี่ออกมาให้ดูนะครับผมยาวๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ปลั๊กพ่วงตัวนี้นะครับผมนิยมใช้มากนะครับในหมู่งานก่อสร้างนะครับผมเพราะว่ามันมีความทนทานนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทดสอบความทนทานให้ดูนะครับโดยการโยนลงพื้นนั่นเองนะครับผม ลองโยน ลองโยนอีกทีนะครับผม เป็นยังไงบ้างนะครับผมมาดูกันนะครับปลั๊กนะครับก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ